ไอ้หมุนติวติวเวียนหัวจังเลย ฮัลโหลต้องกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JBine Channel นะคะ อย่างไรใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันกับเกม Among Us กันนะคะ เกมนี้เป็นเกมใสๆนะคะ เราทุกคนรักกันมากเลยค่ะ เยอะๆนะ มาเจอกันในเกมกันเลยค่ะ เฮ้ย เป็นกับพี่ซีว่ะ เฮ้ย สนุกก็ได้งานนี้ <laughs> เฮ้ย พี่ซีพี่ เฮ้ย พี่ซีไม่กด ไม่กดเหรอ พี่อารยธรรมของพี่นะ พี่ไม่กดคนอื่นเขาจะสงสัยนะ ปกติพี่ซีเขาเข้าเกมมาค่ะต้องทุบโต๊ะนะ เฮ้ย หวังว่าจะไม่มีใครสงสัยเรานะคะพี่ซี เฮ้ย สีเขียว เขียวอ่อน เขียวอ่อน เฮ้ย เขียวอ่อนแย่ไปทำ quest ต้นเกมเลยเหรอ หนึ่ง step ค่ะ นี่ทำเนียนทำเนียนมาอยู่กับทุกคนก่อนนะ อยู่กับทุกคนไว้นะคะ เราต้องเนียนไว้ก่อนนะ เฮ้ยทุกคนไม่เปิดไฟกันแล้วนะคะโอ้เปิดไฟเร็วชิบหายเลย นี่มาเนียนก่อนดีกว่า รอ cooldown นะคะ เฮ้ย มีใครมาอยู่กับเราด้วย cooldown ใกล้จะเสร็จพอดีเลยค่ะ
Okay.
เฮ้ย ปิดประตูตีหม้อได้ไหมปิดประตูตีหม้อได้ไหม cooldown อ้าว ให้ตายเหอะ cooldown ใกล้จะเสร็จพอดีเลยอะ
ว่าไงครับมีเจอศพตรงไหนครับ
เจอตรงห้องยิงปืนนะ
ผมผมอยู่ห้องแอดมินนะ
ใครไปทางนั้นบ้างอ่ะ
ไม่ใช่พี่บินแน่นอน
ห้องรูดบัตรแล้วขึ้นมา
ผมอยู่ห้องกล้อง
สีน้ำเงินเป็นพยานให้พี่ได้นะ เราอยู่ด้วยกัน
ผมอยู่ห้องแอดมินครับ
วิ่งเล่นอยู่ลูกวิ่งเล่น
ไม่ยังหมุนไอ้อันติวติวสามอันยังไม่เสร็จเลยอะ
วิ่งเล่นจุดเกิดอยู่ไม่รู้เกิดอะไร ไม่ไม่ได้ทำ
น่าจะโดนฆ่าตอนไฟดับ
เฮ้ยเจ๊เรารู้อะเจ๊เราสงสัยนะ
มันยังไม่มีหลักฐานเลยอ่ะ
เอาไงอ่ะ skip เหรอ
เอาคิดไปก่อนก็ได้
เฮ้ย รอดตัวไปนะคะ เมื่อกี้เกือบแล้วเกือบคิวสีน้ำเงินไป แต่ว่าเก็บไว้ก็มีประโยชน์เหมือนกันนะเนี่ย ดูสิ พอเราเก็บไว้นะคะ พอกดโหวตปุ๊บ พี่ปิ๊นไม่ใช่แน่นอนนะ น่ารักที่สุดเลยค่ะ ดูเหมือนพี่ซีเขาจะกด reactor นะคะ มาดูกันหน่อยนะคะ มีใครอยู่ห้องนี้ไหม ห้องกล้องกับห้องยานะ ไม่มีนะคะงั้นไปรวมกลุ่มกับทุกคนดีกว่า อยู่ไหนกันนะอยู่ไหนกันนะ อ้าวเจอพี่ซีนะคะ โอ้โห อยู่กันเยอะเลยอะ เราจะฆ่ายังไงแล้วเนี่ย งั้นแอบดูกล้องกันก่อนดีกว่านะ ตีเนียนดูกล้องนะพี่ซีนะ สีเหลืองตรงนู้นนะคะ น่าจะฝั่งหัวยานะ สีน้ำตาลไปแล้ว โอ้เยอะแยะเลยอะคนอย่างเยอะเลย แล้วเราจะไปแอบฆ่าใครกันดีอะ อ้าวพี่ซีนะคะ กด โอ ทู อีกแล้ว ไปตีเนียนไหมอะ ฆ่าใครสักคนตรง โอ ทู ไหม ได้ไหมได้ไหม อ้าวอยู่สองคนนะโอ้คิวไม่ได้อ่ะ โอ้ ไปไหนดีไปไหนดี อ้าวมีการทุบโต๊ะกลางกันเกิดขึ้นค่ะ
ว่าไงครับ
มาดูกันนะเกิดอะไรขึ้น
กดอยู่ กดอยู่นะ
เอาละค่ะตอนนี้คนดีเขาสงสัยกันเองนะคะทุกคน
อยู่
เข้าทางเราแล้วนะคะ
ผมสงสัย
โอ้โหไม่ต้องทำอะไรกันเลย
ไม่ซ่อมครับ น่าสงสัย
อ้าวพี่สมัยโดนสงสัยนะ
ไม่งั้น
โอ้โหสงสัยกันเองแล้วเสร็จเรา
ถ้าเกิดถ้าเกิดน้องตายแล้วพี่ฆ่าน้องเอางี้ไหมล่ะ
ตายก็ตาย
ติ๊กเลย
ไม่น่าใช่พี่พิมพ์เพราะว่าต้นเกมอยู่กับพี่พิมพ์สองคนเป็นไม่ฆ่า
ก็พี่พิมพ์ไม่ฆ่าสีส้มเขาไปฆ่าไง ยังสีส้มไม่หายอ่ะเอาจริงๆอ่ะ
แต่ยังไม่มีใครตาย
ผมอยู่กับ ผมสีน้ำตาลน่าจะเป็นพยานให้ผมได้นะผมอยู่กัน
สีดำเงียบแปลกๆอ่ะ
ผมบอกว่าสีน้ำตาลเป็นพยานให้ผมได้ผมเป็นคนซ่อมตรงนั้นในห้องแอดมิน
สีสีน้ำตาลไม่ก็สีดำนะครับเป็นสีดำมายืน
อ้าวสีน้ำตาลเขาไม่เป็นพยานให้อย่างนั้นอ่ะเออพี่ซี ไปแล้ว
เรา
งั้นก็ต้องสคริปต์กันไปก่อนนะคะ
A few moments later.
ว่าไงครับ
ไม่ทราบว่า ซี มีอะไรจะพูดไหม
ว่าไงครับ
ผมอยู่ห้อง security นะครับ
เดี๋ยวนะผมยังไม่เจอคุณเลยนะไฟดับนะ
น่าสงสัย
ฉันเดินตามหลังเธออะ
ทำไมผมไม่เห็นคุณเลยครับมันไฟดับไม่ใช่เหรอผมไม่เห็นเหมือนกันเนี่ยมันไฟดับเลย
แล้วไฟดับพี่พิมพ์เห็นได้ไงอะ แล้วคุณซีคุณมีพยานอีกไหมอะ
ไม่อะผมเดินมืดมืดตึบตึบไม่รู้ไปทางไหนนะมันมืดมากอะฮะผมเดินไป
ก็มันฆ่ากันต่อหน้า
คุณซีสีอะไรครับ
ผมสีดำครับ
สีดำอ่ะ จะจะ
เมื่อกี้ใครดูกล้อง
ผมไม่เห็นศพด้วยซ้ำอ่ะ
แต่ก็น่าสงสัยทั้งสองคนน่ะ
สีอะไรวะสีดำอะ
ก็พี่เดินตามหลังใช่ไหม แล้วซีมันไปข้างหน้าพี่
แต่ผม
แล้วอยู่ๆซีมันก็ตัดคอกัดต่อหน้าพี่เลย
แต่ผมไม่เห็นศพเลยอ่ะมันมืดมากอ่ะ แต่ที่แน่ๆผม skip แล้ว ผมไม่รู้
แล้ว
ผมเชื่อ
ผมเดิน
ศพมันอยู่ตรง
ว่า
ไม่เห็น
ไหนอะพี่ยังไม่รู้เลยศพอยู่ตรงไหนเนี่ย
เป็นมันเป็นห้องทางด้านล่างขวา ที่ซีมันฆ่า
ด้านขวาเหรอ
เนี่ยผมดูอยู่กล้องอ่ะ ผมไม่เห็น
ห้องไว ห้อง Wi-Fi ใช่ไหมที่มันแบบว่าห้องห้องที่มันแบบว่า ไว้สำหรับปิด
ใช่อ๋อห้องคอมโมพี่
ปิดสัญญาณอะ Wi-Fi หรืออะไรเนี่ยแหละ
ห้องคอมโม
แล้วเดินออกไปแล้วก็จะเจอตรงมุม มุมขอบพอดีเลย ที่กำลังจะขึ้นไปข้างบน แล้วซีมันก็ปาดคอกัด
มีมี
เชี่ย
มีใครเห็นไหม เพราะว่าก่อนบินเข้าห้องแอดมินอะเพราะว่าบินไปโหลด Wi-Fi ห้องแอดมินอะ เห็นไฟมันกระพริบอยู่อะต้องมีคนดูกล้องตลอดเวลาแน่เลย ใครอะ
ผมไม่ได้ดู
เห็นไหมเห็นไหม ขอถามหน่อย
แต่ว่าไม่ได้เห็นตลอดเวลานะ พอดีกดกดไปเลยกดไปดูแว็บหนึ่งก็เห็น
ไม่ได้เข้าไปเช็คนะเมื่อกี้ว่าใคร
ก็เห็นคนเดินอยู่เห็นสีขาวเดินผ่านไปผ่านมา แล้วก็เห็นสีฟ้าเดินเดินลงไปอยู่ด้านล่าง
โอ้เรียบร้อยนะคะ ผลโหวตออกมาพี่ซีนะ โอ้ไม่เนียนเลย อุตส่าห์ตั้งใจได้เป็นกับพี่นะโอ้พี่ไปก่อนเพื่อนเลยเหรอ ไม่นะ พี่ซีได้จากเราไปแล้วนะคะ ตอนนี้เหลือเราแค่คนเดียวนะคะ ปิดไฟนะ โอ้โดนปิดไฟไปแล้วนะคะ พี่ซีปิดนะ พี่ต้นไม้อยู่ตรงนู้น อ้าย เปิดไฟ เปิดไฟแล้วกัน เอ้า มีคนปิดไฟ เดี๋ยว เราเปิดแล้วทำไมเขาปิดอ่ะ เอ้ย สีเหลืองอยากเกรียนเหรอ อยากเกรียนใช่ไหม ได้ ได้แล้ว ได้เวลาแล้ว ได้เวลาโบยแล้วค่ะทุกคน เฮ้ย เราเป็นฆาตกรนะ เรายังไม่เกรียนเลย แต่สีเหลืองเขาเกรียนนะคะ เขามาปิดสวิตช์นะ งั้นก็ได้เวลาที่เราต้องใส่ไฟแล้วนะคะ เฮ้ย ฆาตกรคนที่สามเหรอ สีเหลืองได้ จัดไปนาย โต๊ะทุบโต๊ะทุบโต๊ะ เราต้องทุบโต๊ะนะ อ้าว ทุบโต๊ะไม่ได้นะคะ มีคนปิดไฟอีกแล้ว โอ้ พี่ซี โอ้โห พี่ซีปิดไฟนะ ใครก็ได้เปิดไฟหน่อยค่ะ จะทุบโต๊ะนะ เฮ้ย
ว่าไงครับ
ฮัลโหล
ที่ไหน
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้เจอศพ
เนี่ย
อ่า ตอนบิ้นไปแก้ไฟรอบแรกอะไฟดับรอบแรกอะสีเหลืองเขายืนตั้งนานแล้วอะแล้วบิ้นรอให้สีเหลืองเขาไม่เปิดอะแถมเขาไปดับไอ้เขียวๆให้ให้ดำอะ
เดี๋ยว
เหมือนเขาตั้งใจแกล้งอะ เขางับสวิตช์ลงอะ สวิตช์เปิดไฟอะ
เดี๋ยวเขาไปดักใครให้ใครนะ
สีเหลือง ยืนอยู่ตรงเปิดไฟคนแรกแต่เขาไม่ยอมเปิดไฟ แถมแบบดับไฟลงอีกเขาพยายามที่จะเกรียนดับไฟอ่ะพี่
อ๋อ
ใช่ เขาไม่ยอมเปิดไฟอ่ะ เขาพยายามดับลงด้วยซ้ำไอ้ตรงแบบปุ่มเขียวๆดับลงอ่ะ
เนี่ยมีอะไรจะแก้ตัวไหม ฮัลโหล
ฮะ
มีอะไรจะบอกไหม เขาสงสัยมาเนี่ย ไม่ตอบ
สงสัยสงสัยผมว่า
เออ
ทำไมถึงงับสวิตช์ลงอ่ะ ทำไมไม่เปิดอ่ะ ไม่มีข้อแก้ตัวนะคะอืม
ไม่แก้ตัวแล้วนะ
อืม จบนะจบนะ
อ้าว
จะจบได้ไง <laughs> ก็ฆาตกรอีกคนก็คือบินเอง <laughs> ปรากฏ
ผมไม่ใช่ฉันยังไงล่ะฉันไม่ใช่ฆาตกร
reactor ป่วนไปก่อนเลยนะคะ ให้ทุกคนแยกย้ายอะนะ อย่างน้อยก็ซื้อเวลา cooldown กันนะคะทุกคน มีใครมากดไหม สีขาวกับสีส้มนะคะ ซึ่งเราโบยไปแล้วนะต้นเกมอะ เฮ้ย ไม่นะไม่นะ ตีทำเป็นล้นทำเป็นล้นทำเป็นล้นพี่ซีอะทำไมกดมั่วอย่างเงี้ย โอ้โหถ้าจะให้บินฆ่าสีขาวตอนเนี้ยทุกคนก็สงสัยบินหมดดี เฮ้ยฆ่าไม่ได้นะ
ยังไง หึ
แต่ที่ผมสงสัยนะผมสงสัยพี่พิมพ์
สงสัยอะไร
อืม ตั้งแต่ต้นเกม
ไม่สงสัย พี่เดินทำ quest อยู่
แต่เมื่อกี้
เป็นพยานให้ได้พี่พิมพ์
แต่เมื่อกี้บินโคตรเสียวเลยอะโดนขังกับพี่พิมพ์ในห้องไอห้องดูกล้องอะ
ถ้าพี่ฆ่าพี่ฆ่าไปนานแล้ว <laughs> พูดอย่างนั้นน่ะ
พี่ซื้อใจหนูเปล่าอะพี่
เมื่อกี้พี่เดินกับเวนอม
ใช่แล้วก็โดนขัง
พี่ยังมี quest อยู่เลย quest ยังไม่เสร็จ
ไอ้ quest อะผมมี
ใจนี่เต้นตุบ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 เลยอะ
quest เดียว
แล้วสีส้มอะ quest เสร็จยัง
อืมแล้วก็
เหลือ quest อะไรสีส้ม
เหลือ quest อะไรเหลือ quest อะไร ขอดูด้วยตาหน้าไปตามไหมเพราะว่าเห็นเขาเดินวนไปวนมาอยู่เหมือนกันนะ
จะเป็นสีส้ม
ผมก็
โบดโบดเพื่อกลบเกลื่อนหรือเปล่าเพราะยังไม่มีศพเลยด้วยซ้
เดี๋ยว
ทำไมอะผมกลัวตอนมันปิดประตูแล้ว เดี๋ยวมันเป็นคนฆ่าขึ้นมา
ใครอะใครอะขังกับบินในห้องดูกล้องอะใครอะ
ผมครับผม
อ๋อสีสีขาวนะ
ำคนละคนแล้วอยู่ข้างนอกกับในนอก
โอ้ยชิบหาย ไอ้ล้น โดนขังอะ
พี่ว่าพี่ว่ามันแปลกๆนะ
ผมเห็นสีขาวดูกล้องสแกนเลย
เอาไงดีอะ ไม่ได้โหวตอะ
อ้าวพี่ซีกดอีกแล้วเหรอ โอ้ไม่ไหวเลยพี่ พี่จะกดเองคนเดียวทั้งเกมเลยเหรอ ไม่ให้หนูกดเองเลยเหรอพี่ เฮ้ยอยู่กันเป็นคู่เลยเหรอ แล้วเราจะฆ่าใครกันเหรอเนี่ย ตามสีส้มไปนะงานเผื่อมีโอกาสได้ฆ่านะ เพราะว่าสีส้มสงสัยเรานะ เฮ้ยตรงนี้ น่าฆ่านะ ปิดกล้องไปก่อน ปิดตรงห้องกล้อง ฆ่าเลยดีไหมฆ่าเลยดีไหม เอ้ยเหี้ยสีขาวมา ไปที่อื่นก็ได้ละ หาคนฆ่าแบบที่อยู่เดี่ยวๆไม่มีเหรอ อ้าว พี่ซี นี่พี่จะกดปุ่มมั่วชั่วทั้งหมดเองเลยเหรอ เฮ้ยพี่เผื่อให้หนูกดบ้างเลยเหรอพี่ โอ้ไม่นะ เปิดไฟเปิดไฟ เผื่อยืนซ้อนกันแล้วแบบคิวได้สักตัวหนึ่งก็ดีอะ เฮ้ยคนมีน้อยอะคิวก็คือโดนสงสัยแน่เลย ถ้าเรากดคิวเมื่อกี้นะ บิดอีกแล้ว ฮ่า นี่พี่จะกดปุ่มเองทั้งหมดเลยเหรอ ไม่ให้หนูกดเลยเหรอ พี่ อะไรเนี่ย โอ้ยไม่ไหวแล้วโอ้อยู่กับใครแบบ ก็ไม่ได้นะ คือโดน กดปุ่มอัดอย่างนั้นนะ แล้วใครจะกล้าฆ่าล่ะเนี่ย ถ้าอยู่สองต่อสองก็น่าสงสัยดิ ว้าว พี่กดดิไอโอทูเหรอ เอ้ย อย่างน้อยพี่ก็กดปุ่มอื่นบ้างนะ นอกจากปิดไฟนะ ถ้าโอทู เอ้ย เราก็มีโอกาสฆ่านะ ฆ่าตอนที่แบบเออแบบออกซิเจนใกล้จะหมดอย่างเงี้ย เอ้ยฆ่าไปก่อนเลย ออกซิเจนใกล้จะหมดพอดีนะ เฮ้ย สีขาวมา สวยแล้ว
ค่ะ
เรียบร้อยอะค่ะ
มีใครไปแก้ออกซิเจนจุดสองนอกจากสีชมพูไหมครับ
ยังไม่ได้ไปเลยเพิ่งออกมาจากห้องกล้อง
ส่องกล้อง
เห็น
จะใคร
อยู่
สี
ล่ะคะ
ก็เดินมาตรงกลาง
สีฟ้าเดินเดินตัดไปข้างผมเดินไป
หลังจากพี่บีมออกจาก
เห็นมีสีชมพูอยู่ข้างศพ
ฮะ
สีชมพูอยู่ข้างศพเมื่อกี้
สีชมพูอยู่ข้างศพ
บินวิ่งมาเจอค่ะ
ใคร
อะไร
เนี่ย
ฮัลโหล
โอ้ย
สีเขียวได้เดินไปแก้ออกซิเจนหรือเปล่า
ผมไปแก้ไฟหลังจากแก้ไฟก็ไปหาพี่บีมที่ห้องกล้องหลังจากพี่บีมออกห้องกล้องผมก็ไปส่องกล้องต่อ แล้วก็
ก็เมื่อกี้ศพอยู่ข้างสีชมพู ถ้ายืนยันได้ว่าไม่มีใครไปก็คือสีชมพูเป็น
คุณจะโบยผมอย่างนี้เลยเหรอ
ผมเดินไปถึงเมื่อกี้ไม่รู้
โอ้ยจะเชื่อใครดีเนี่ย
อ่ะ
เมื่อกี้
บินให้พี่พี่พี่เลือกเลยอ่ะบินให้ทุกคนเลือกเลย
ไม่
บินอะจับฆาตกรได้คนหนึ่งอะคือสีเหลืองอะ
ว่าเห็นเจ๊ไปคนเดียวแล้วก็ทำ quest
เออใครดีวะ
บินเป็นคนจับฆาตกรได้อะ ทุกคนน่ะ โอ้ไม่นะ
คน
เยี่ยมมาก
ไม่นะ
ไม่บอกว่า
เห็นไหมบอกแล้วซีเป็น
รู้ไหมทำไมถึง
ดู
พี่ซี
ค่ะ
บินมีอะไรจะบอกอย่ากดได้ไหม <laughs> บินไม่ได้กดเลยพี่ซีกดหมดเองหมดเลยอ่ะโอ้ย แล้วแบบคือ จะทำอะไรก็ไม่ได้เลยพี่ซีกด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 มั่วไปหมดเลยพี่มีอะไรพี่กดให้หมดแล้วพี่ไม่ไม่ไม่เผื่อให้หนูกดเองเลยเหรอพี่ โอ้เกือบจะชนะแล้วเชียวโอ้ไม่นะ <laughs> โอ้พี่ โอ้ไม่นะ หนูอุตส่าห์แบบต้นเกมอย่างเร็วอะสีเขียวไปก่อนเลย <laughs> เกือบแล้วอะพี่หนูอุตส่าห์อย่างเนียนเลยนะ แต่พี่อะเล่นกดทุกอย่างไม่ให้หนูกดอะไรเลยอะโอ้โห ขอร้องนะใครที่เป็นฆาตกรกับบินนะต่อไปก็คือถ้าถ้าโดนจับได้อะให้บินกดหน่อยนะ ขอร้องขอร้องล่ะโอ้ยจะกัดจะว่ายังไงก็ได้อะโอ้เล่นไม่มีอะไรให้กดเลยคือแบบ กดเข้าไปปุ่มแดงโอ้โหดำหมดเลยยัง reset โอ้ อะไรกันเนี่ยแล้วจะกดอะไรได้ โอ้ย หายแล้วอย่างเงี้ย โคตรยากอะ เมื่อกี้อะถ้ามี step บินมี step หนึ่งนะที่ที่ใช้ได้อะ แต่ว่าใช้ step ไม่ได้นะคะ